ระวังระวังระวังเจ๊ระวังระวัง
ไปไปไปไม้ไปไม้ไป
ไปมา
ไอ้เหม่ออะ
เอาสิเอา
ดีเอลชุบเพื่อน ชุบอยู่ผมชุบอยู่
เดี๋ยวรีไป เดี๋ยวเขาจะรีเอาเพื่อนไป
นาฬิกาได้เวลาก่อนบ่ายเข้าช็อปซื้อของเช็คเงินก่อนจ่ายรอยสักออกแขนออกไหล่กูซื้อเบนซ์ซื้อบ้านโดยไม่ต้องผ่อนจ่ายกูใช้เงินจนหน้ามืดหน้ามัวเก็บปักรากฐานสร้างครอบสร้างครัวเหนื่อยยิ่งกว่าวัยรุ่นสร้างตัวเพราะกูรู้ดีว่าความจนมันน่ากลัวอายุ17กูมีเงิน10ล้านไม่ได้ติดยากูติดเนื้อติดน้ำอีก2ปีต้องมี20ล้านใครที่เขาช่วยเหลือกูถือว่ากูติดค้างความฝันกูไม่ได้ยากเกินคว้าได้เอาไว้ running กูไม่ชอบเดินช้าแล้วก็มีความสุขสัสๆวันที่เห็นพี่น้องกูได้จับเงินล้านรีได้กู turn up อยู่ที่พารากอนน้ำในกระบอกไม่ใช่ทามาดอนตามหาเงินล้านมันจะโปเกมอนมีกระเป๋าพิเศษเหมือนกับโดเรมอนกองเงินกูใหญ่จัดเท่าฉลามวานและตะเวนกันทั่วทิศมันทหารพรานคิดให้ดีก่อนในสัตว์ก่อนจะขวางทาง SARAN ไม่ต้องถามนามได้ยินชื่อกูมึงต้องขานตามสาวๆติดตลกกระจกลงไปถามทางโทษทีที่กูโลกกูสว่าปานสมชื่อกับเด็กคิดที่คนขนานนามกูไม่ชอบการไปเสียกเรื่องของใครเขาแพ็กปูนโดยคีบกูเอาไฟเผาช่วงนี้ร้อนแดงเข้าสู่วัยเก่ามีแต่
เปิ้ลเหลือตัวเดียวมันชุบล้ำ
2005กูกับแก๊งเราสอนกันสร้างเรื่องโดยคงสอนกันยากอย่าเสือกคิดสอนอย่าหลอนกันมากกูเฉยเฉยกับสิ่งยั่วเย้าใจผู้หญิงมากมายที่สร้างความเร้าใจแต่ไม่มีใครที่เข้ามาเพราะความดังเพราะจากคนที่เขาดักกูสึกโง่ทิ้งเขาไป